สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับ ผมเล่นไปตอน 10 โมงตอนนี้ก็ ประมาณ ดึกแล้วอะ กี่โมงแล้ววะเนี่ย นี่ประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะ แต่ก็มีพักบ้าง งั้นเล่นแป๊บเดียวนะเกมเนี้ยไอเกมโดดเชือกเนี่ย แป๊บเดียวก็คือได้เป็นผู้นำเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไม่ได้ไปวิ่งโดดเชือกเหมือนชาวบ้านเขาด้วย ผมมาเปิดไอ้กล่องนี้ แล้วมันก็ได้ปืนนี่ออกมา แล้วก็เปิดตั้งแต่60,000เงิน60,000ใช่ป่ะเปิดจน400,000คือเหมือนเรทดอกมันดีเกินนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู แบบยิ่งเปิดยิ่งรวยก็งงเหมือนกัน อุ้ย ไม่น่าพูดเลย ยิ่งเปิดเงินยิ่งลดแล้วทีนี้ ฉันจะได้ไหมนะวันนี้ มาแล้วพูดถึงก็มาโอ้โห แป๊บเดียวเอง ง่ายเกินมันดียังไงวะเนี่ย อ๋อ มันบิน เร็วนะเนี่ย แต่เทียบกับไอ้ผมนี้ดิ เร็วพอๆกัน ดูดิ อ๋อเร็วกว่านิดหน่อย นี่อะไรอะถุงมือผู้พิทักษ์ฟรี เอ้า ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ผู้นำนี่มันถ้ากดกำจัดนี่มันจะไปกำจัดใครอะเนี่ย น่ะ กำจัดใครอะ แต่ไอ้หยุดเชือกนี่กดแล้วมันก็จะหยุด เนี่ยหยุดละ ส่วนไอ้ปืน1%นี่ก็ ดีนายผู้เล่นได้นะครับ โอ้โหโกงเกิน แต่ว่าอย่าไปใช้กับคนอื่นเลยนะครับ อันนี้ทดลองให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเขาจะเบื่อเอาครับ ยิ่ง เป็น OP ด้วยเนี่ย โดนเชือกก็ไม่เป็นไร คงกระพันจัด แต่ใช้กับไอ้พวกที่ชอบแกล้งเพื่อนนะครับ อันนี้มาลดความเร็วให้ แต่เมื่อเช้าผมเจอเต็มเลย พวกกระโดดเพิ่มความเร็ว อาจทำให้ผู้เล่นใหม่เบื่อได้นะครับ <laughs> อย่าแกล้งกันเยอะนะ แกล้งกันเยอะเข้าใจไหม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันใช้ทำอะไรนะ อุ้ย โทษ <laughs> อ๋อ นี่ถ้ามีปืนอันนี้มาเราแกล้งเพื่อนได้เลยเนี่ย แกล้งคนที่บินบินเรือ คนเดินนี่อย่าไปแกล้งเลยนะ เอ้า ไม่ใช่ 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 เอ้า เอ้า ยิงทะลุได้ด้วย <laughs> โอ้โหกันด้วยเนี่ย <laughs> นี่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 ไอ้พวกเพิ่มความเร็วเนี่ยน่าโดน อุ้ย หาย อุ้ย หาย อย่ามาแกล้งคนอื่นนะฮะ อุ้ย มันตบผมคืนด้วย หมดแล้ว มาดิ ปืนกับมืออะ เหยียบแล้วมันได้อะไรวะเนี่ย อุ้ย โทษ <laughs> ทำไมคนอื่นเขาไม่สุ่มกันนะ หรือว่าคนอื่นเขาไม่อยากได้ปืน หรือว่าเขาไม่รู้ ลองมาสุ่มสิครับ นี่ชุด VP เหรอ โอ้มันโกงซะจริงๆเลย โอ้ไม่อยากทำเลยอะ เกินไป โหดร้ายเกินไป อยู่ตรงนี้ก็ได้ไหม ตรงนี้ยิงถึงไหมนะ ไกลอยู่นะเนี่ย อุ้ย อ๋อ นี่ไง คอยตบคนอื่น อ๋อ ไปเข้าไปอยู่ข้างในด้วย อุ้ย อุ้ย ผมไม่เป็นไรหรอก อุ้ย นี่ไง ชอบแกล้งเพื่อน อุ้ย เอ้า <laughs> ตายโง่จัด <laughs> ตายแล้ว ไหนอยู่ไหนวะ ชอบทุบตีคนอื่นเนี่ย ไหนแล้ววะ นี่ไง โดนดีนาย เฮ้ย ใครจะเพิ่มความเร็ว เฮ้ย มาหาผมอีกแล้ว ไปไหนแล้ววะ ก็มองยากว่ะ เฮ้ย ใครตบกันอีกแล้ว ดักรอเลยครับ นี่ไง มาอีกแล้ว เฮ้ย ใครตบกันอะ นี่นี่นี่ นี่แกล้งเพื่อนนะครับ โดน OP จัดการ อุ้ย ไปไหนแล้ววะ นี่ โดนดีนาย อุ้ย <laughs> โคตรโกงปืนนี้ ยิงไกลอะ ยิงไกลป่ะวะ ทดสอบยิง ยิงไกลนะเนี่ย โดนก็คือตายนะเนี่ย โอ้ไกล ไกลได้แค่นี้ โอเคนี่อะไรอะ บริจาคอ๋อโดเนทเกมบริจาคไม่ใช่โดเนท ก็ไปสนับสนุนกันได้นะครับ เย้ ไม่มีอะไรทำแล้วผมก็เล่นทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะสุ่มเอาอะไรแล้วเนี่ย นี่อะไรอะ ผมลุง มีแต่เนี่ย ไอ ตัวมือตบอันเนี้ยลองดูแล้วกันเผื่อได้ เกือบได้ละ เอ้ยมาแล้ว ไหนมันทำอะไรได้โอ้โหมันเบลอเลย แต่ว่าตบยังไม่แรงเท่าไอ้อันนี้นะครับ อันนี้นี่ตบ คือกระเด็นออกแมปเลย นะหายไปเลย โทษนะครับขอทดสอบเฉยๆครับ เห็นยืนเฉยๆกัน ไม่ก็เหลืออะไรอะ เป็นวงล้อ เหลือไอ้พรมสีรุ้งนี่นะ ผมเหลือแค่พรมสีรุ้งอะก็ไม่เหลือแล้วก็ไม่มีอะไรต้อง เก็บอีกแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว นี่ก็มีไปแล้ว สายรุ้งทรงพลัง ผมมีครบหมดแล้วอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ยังไม่ครบ เหลือนิดหน่อย น่าซื้อ2อันนะ อ๋อไม่ได้ อ่ะ ผมจะซื้ออันที่ไม่เคยมีแล้วกัน อ่ะ หมดแล้ว หมดตัว เหมือนว่าเป็นอันนี้มันจะตกกระเด็นได้ไม่ไกลมาก ไอ้ถุงมือเนี่ย ไอ้มือตบอันเนี้ย เฮ้ย ก็ถืออะไรอ่ะ ของผม โห นี่ยังโกง เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ก็ประมาณนี้นะครับ มาทดลองปืนให้ดูเฉยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ